สวรรค์ชั้นที่หนึ่งมีชื่อว่าจาตุมหาราชิกา เป็นสถานที่สวยสดงดงาม น่ารื่นรม มีความสุขอันประณีตละเอียด น่าอยู่อาศัย มากกว่าโลกมนุษย์นี่หลายร้อยหลายพันเท่านั้น ด้วยความที่เป็นคนรักการท่องเที่ยวอยู่แล้วพระองค์ก็ไม่ได้รอช้าแล้วครับใช้จักรแก้ววิเศษ เหาะขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาทันที เมื่อไปถึงแล้ว ท้าวมหาราชทั้งสี่ คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยก็ออกมาต้อนรับพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ ได้นำพาเยี่ยมชม ทิพยสมบัติต่างๆในสวรรค์ จนท้ายที่สุดก็เอ่ยปากชวนให้พระเจ้ามันทาตุราช